พร้อมลุยทุกการผจญภัย จักรยานเด็ก Beige ขนาด 12 นิ้ว และ 16 นิ้วที่สุดของความน่ารัก และความปลอดภัยสำหรับหนูน้อยวัย 2-8 ขวบ สวัสดีค่ะ แนะนำจักรยานสำหรับลูกๆของคุณค่ะ Beige จักรยานเด็ก 12 นิ้ว และ 16 นิ้ว จักรยานของเด็กสุดน่ารักสำหรับหนูน้อยนักผจญภัย สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาจักรยานคันแรกที่สมบูรณ์แบบสำหรับลูกน้อยของคุณ ไม่ต้องมองหาที่อื่น Beige จักรยานเด็กขนาด 12 นิ้ว และ 16 นิ้ว เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับเด็กผู้หญิง และเด็กผู้ชายวัย 2-8 ขวบ ด้วยการออกแบบที่น่ารักและฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ความต้องการของเด็กๆ คุณสมบัติเด่นนะคะ ขนาดและอายุที่เหมาะสม ขนาด 12 นิ้วเหมาะสำหรับเด็กอายุ 2-5 ปีส่วนสูง 80-105 เซนติเมตร ขนาด 16 นิ้วเหมาะสำหรับเด็กอายุ 5-8 ปีส่วนสูง 105-135 เซนติเมตร สีสันและดีไซน์ มีให้เลือก2สีสุดน่ารักทั้งสีชมพู และสีฟ้ามาพร้อมกับลายที่สวยงามและน่ารัก ความแข็งแรงและปลอดภัย เฟรมรถทำจากวัสดุที่แข็งแรง และทนทานเบาะนั่งสามารถปรับระดับตามความสูงของเด็กได้ มียางนอกและยางในที่เติมลมได้เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวล อุปกรณ์เสริมครบครัน มาพร้อมกับตะกร้าหน้าสำหรับใส่ของเบาะซ้อนท้ายสำหรับเพื่อนกระดิ่งเพิ่มความสนุก และล้อเสริมเพื่อช่วยฝึกการทรงตัว ส่งตรงจากกรุงเทพ สินค้าของแท้ 100% ส่งตรงจากสต็อกในไทยพร้อมส่งทันที รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทีมของเล่น การจำลองเมือง การพัฒนาเด็ก การฝึกอบรม และการสังเกตหน่วยความจำ การเสริมสร้างกล้ามเนื้อของสะสม ไม่มีแบตเตอรี่ในผลิตภัณฑ์ รับประกัน 12 เดือนโดยการรับประกันของผู้ผลิต เหมาะสำหรับเด็กยูนิเซ็ก Beige จักรยานเด็ก 12 นิ้ว และ 16 นิ้ว เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาทักษะการขี่จักรยานของลูกน้อยของคุณ พร้อมมอบความสนุกสนานและความปลอดภัยในทุกการขับขี่ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ